ด้วยมีร้องหาเพื่อนด้วย
ใครตดวะ
ป๋า ถ้าตดก็นู่นนะโอ้นู่นเนี่ย ไม่เอามาทำไมกระสูบฮะ
ไม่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  ไม่ไม่
โอ้ยข้างล่างกันดีแล้ว
มันงับทีหมดตัวเลยนะบ๊บไปปาด เอามันกระโดดนะ
เอาทีละตัวครับ
โอ้
จับหางเฮ้ยโอ้โห
ย โอ้ย เฮ้ยมันไปไหนแล้วน่ะ
อะไรวะนะหลุดไปแล้วมั้ง
หลุดไปแล้ว
เชือกมาเชิด
11 ตัว
ถั
ไม่พอเรา
ง110 ลิตรนะครับ
อยู่นี่อีก 3
ยาวประมาณ1 เมตร
ไม่พอ
เนี่ยฝีมือ
อันนั้นของไต่ดำนะครับฝีมือของไต่ดำ
แต่ดำอ่างใต้นะครับ
ไต่ดำอ่างใต้ครับ
รักจังเลยเนี่ยกระสูบเนี่ยลาบอ่ะ
เฮ้ยพี่ไปวางงั้นนะ
ตะแคงมันต้องตะแคงปลา
มันจะไม่ตกกันนะมันจะแทงได้ปะล่ะ
ได้ต้องช่วยกันจับช่วยกันจับ
ไม่ได้เบ็ดไม่ก็ไม่ได้
อ่ะ
เต็มแล้ว
อีกตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวอย่างว่าแล้วถือไปเลยโชว์ไปเลย
ไม่ก็เอาหัวไว้ฝั่งนู้นก็ได้เนี่ย
นี่โอ้ยอีกสองสามตัวนู่นอยู่นั่นอีก
เหรอ
นี่อีก
เออนี่
ใส่ไปนอกก็ได้ใส่ไม่พอข้างนอกก็ใส่ได้รอบที่แล้วก็ยังใส่นอกไปตัวนึง
สามตัว ใส่นอกไปตัว
10 ตัวนี่ก็ตกไปแล้ว100 กว่าโลแล้ว
นี่อีกนี่นั่น
นี่อีกสองตัว
นี่อีกสอง
สองตัว
นี่อีก
นี่สามตัว11 ตัวทั้งหมดเนี่ย
สามตัว สามตัว ตัวเล็กเอาตัวเล็กตัวเล็กตัวไหนตัวเล็กไม่มีเล็กเลยวะ
นี่ตัวใหญ่อยู่นี่
เอาหัวมันหลุดได้อยู่
ไปดีกว่า
เออนั่นได้อยู่ได้อยู่
มัน
โอ้
มัน
ห้าวห้าวห้าว นะครับ
ตู้ปิดไม่ได้ด้วย
ขันก็ยังไม่ได้เก็บนะครับ
แรงดีแรงดี นี่
<laughs> ตกแล้วพี่
เฮ้ย
แหมเก่งกันเนาะกับปลาเนี่ยเนาะ
ไปทางแล้วมึง จะลบเลยนะ
เหนียวทีนี้
ตัวนี้เพิ่งได้มั้งนี่ได้หาย
ปล่อยมันก่อนก็ได้ไหมรอไปก่อนครับ
เออรอไปก่อนค่อยนั่นก็ได้อันนี้พวกนี้อัดไปกัน
ดำหาดู
นะ ถ้าเอาน้ำแข็งขึ้นมาบนมันจะได้ไหม ไม่ได้นะเหมือนกันนะอัดไปดีกว่า
เท่ากัน มีมูลค่าเท่ากัน
ไซส์10ครับประมาณ10วันนี้ได้11ตัว
ในสิบมีประมาณ9
ยี่สกไม่ได้เลยวันนี้
ขีดได้มั้ง
กระโห้ครับกระโห้หลวง
นี่ปิดเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระโดดหมด
เอาซะหน่อยแต่ดำเอาซะหน่อยหัวใหญ่กว่าหัวแต่ดำอีกครับ
งั้นไม่ต้องต้มหัวปลาจีนแล้วต้มหัวเราเลย
ไม่ดีนะพี่ตอนนั้น
รักจังเลย
เสียดายเสียวจังเลยตอนนั้น
บ่อยดีไหม ตัวนึง
ระวังดีนะเอาหกเนี่ย ระวังดีเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปิดเฮ้ย ที่ปิด
ไม่ได้อะ
เดี๋ยวถอยตัวนี้ออกมากัน
เมื่อเช้าเราเกือบได้กินเรื่องตะโขกแล้วเราเผาตะโขกแล้วอะ
เดี๋ยวโอจับไว้ก็ได้ให้ป้าตั้มถอดเชือก
ลงไปแล้วไหม
ร้อยไป
ปิดไม่ได้อีกได้มั้ง
เดี๋ยวยางล็อกไว้
ล็อกกลางๆเดี๋ยวก็ได้
เหลืออีกสองไว้ที่หลัง
ครับสองตัวอยู่นี่
อีก 2ตัวไว้ในน้ำก่อนเดี๋ยวรอคู่มันขึ้นมาอีก
เหยียบ
เฮ้ย
โอ้ยตาย
แม่งวิดีโอด้วย
ปลา ปลาโดนไส้
มันเอาแท้
หมดไปหน้าเลยอะ
เด็ก
ดีมันเลือดเต็มปากอีกอะ
ครับ แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวให้ชมผลงานเลยครับ
โอ้โห
เหลือกี่ตัวเหลือสองตัวเหรอ
เดี๋ยวสองตัว
สองตัว แล้วใครจะแก้ครับทีเนี้ย
ไปแก้บ้านเถอะ
มาเป็นปมเลยครับ
พวง
ห้วยอะไรนะที่นี่เขาเรียกห้วยอะไรนะ
โอ้ยป่าฮาวโอ้ยป่าฮาว
ใส่ดำ ห้วยป่าฮาวครับหมายห้วยป่าฮาวครับ